รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โหล แจ๋ว
โหล
เครื่องสำอางหมด
เออ เออ ทำงานก่อน แจ๋ว เออ
ผลเสียของการใช้เครื่องสำอางที่ไม่ผ่านการรับรองของ อย. อาจมีสารไตรโคลซาน ที่ก่อให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีสารปรอทที่ทำให้เกิดอาการแพ้ ผิวหน้าดำ ฝ้า เมื่อใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานค่ะ
สารไฮโดรควิโนนเป็นอีกหนึ่งสารที่ทำให้เกิดมะเร็งได้ค่ะ
และสเตียรอยด์เมื่อใช้ต่อเนื่องทำให้ผิวบาง มลพิษจากภายนอกเข้าสู่ผิวหนังชั้นแท้ได้ง่ายขึ้นค่ะ
และสารเรติโนอิกที่ทำให้เกิดการระคายเคืองผิว ผิวหน้าลอก อักเสบ ผิวแพ้แสงค่ะ
สารต่างๆ ที่เราพูดมาทั้งหมด อาจอยู่ในส่วนผสมเครื่องสำอางที่เราใช้กันอยู่ค่ะ
ดังนั้นการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ ควรเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีฉลากแสดงผู้ผลิต วันเดือนปีที่ผลิต ส่วนประกอบสำคัญ วิธีใช้ และต้องมีฉลาก อย. กำกับค่ะ
ขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆ จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนเสริมสร้างสุขภาพ สสส และคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
อยากสวย หน้าใส ต้องใส่ใจ อย. นะคะ
3 2 1 action
คุยผิดด้าน โทรศัพท์ผิดด้าน มันไม่ถนัดอะ
3 2 1 action
ไม่ครูผิดด้านอีกแล้วอะ
3 2 1 action
แรงเกิน
3 2 1 action Cut. 3 2 1 action.